คุณผู้ชมครับ เขาบอกไว้ให้รีบแก้ไขด่วน ห้า ปัญหาใหญ่ คนทำชวดรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น นะครับ อันนี้ก็มันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล เฟสที่สองนะครับ ซึ่งหากไม่มีอะไรผิดพลาด ตามกำหนดเงินก็จะมีการโอนเข้าสู่ผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีนะครับ ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จเป็นเงินสดๆนะครับในสิ้นเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาด ระหว่างนี้ผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มได้สิทธิ์นะฮะหรือว่าลูกๆหลานๆของผู้ที่ได้ได้รับสิทธิ์นี้นะครับ ขอแนะนำให้ตรวจสอบบัญชีเงินฝากของผู้สูงอายุว่ามีความพร้อมหรือไม่ เพราะว่าเงินจะโอนเข้าเฉพาะบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญในการแจกเงินเฟสที่หนึ่งรอบที่ผ่านมานั้น มีผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้รับเงินหมื่นถึง สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รายนะครับ มีสาเหตุหลักดังนี้ ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ แล้วก็บัญชีเงินฝากธนาคารไม่มีการเคลื่อนไหวครับ ไอ้การเคลื่อนไหวนี่ไม่ใช่ว่าเดินออกไปนอกบ้านเข้ามาในบ้านไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันต้องมีเงินฝากบ้างนะครับ ไปถอนบ้างอะไรลักษณะอย่างนี้ แล้วก็บัญชีเงินฝากธนาคารถูกปิดนะไปใช้บริการไม่ได้ต้องดูก่อนนะครับ ว่ามีก็จริงแต่ว่ามันปิดไปแล้วหรือยัง อันต่อไปก็คือไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ได้ครับต้องมีเงินฝากนะฮะต้องมีบัญชีนะครับ แล้วก็เลขบัญชีเงินฝากธนาคารนั้นไม่ถูกต้องนะฮะที่แจ้งไปมันไม่ถูกต้องก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นระหว่างที่รอการประกาศรายชื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ และก็ก่อนที่จะมีการโอนเงินจริงในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ขอให้เร่งตรวจสอบบัญชี และก็แก้ไขกับธนาคารได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดครับ